สวัสดีครับผมวันนี้ผมเอาของเล่นมาให้ดูกันผมนะเป็นอุลตร้าแมนทีก้านะผมนะจากค่ายอะไรไม่รู้นะผมนะแต่กับผมไม่ได้หาข้อมูลมาก่อนแต่ผมจะหยิบก็หยิบมาเลยนะผมนะขอโทษจริงๆครับผมนะ เนี่ยหน้ากล่องแต่คนก็น่าจะรู้จักกันแล้วนะตอนนี้นะผมนะ ออกมาได้สักพักใหญ่ๆแล้วผมนะ หน้ากล่องมีไฟนะผมตัวนี้นะสวยนะผม เป็นของเล่นที่คุ้มค่าอย่างหนึ่งนะราคาไม่ถึงพันนะผมนะราคาไม่ถึงพันนะคือแบบทำได้ขนาดนี้ผมภูมิใจมากครับผม เป็นของเล่นที่ภูมิใจและก็สวยมากๆเลยชอบนะผมส่วนตัว100ให้100คะแนนเต็มนะผม นะครับ หน้ากล่องจะเป็นประมาณนี้ครับผม เงาปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บเลยนะ ตัวอักษรเนี่ยอักษรจีนนะผม จีนหรือเปล่าก็ไม่รู้มั่วตัวผมอะ กล่องมาเป็นอย่างเงี้ยเป็นแม่เหล็กนะผมนะนี่เป็นแม่เหล็กนะเป็นแม่เหล็ก กล่อง ของเขามีก็แถมก็จะมีเปิดมาจะเป็น เนี่ยครับผม ติดอันนี้มาเนี่ยนี่ผม มี part มือแบบปล่อยแสงนะผมนะถอดแขนตรงนี้นะนี่ แขนตรงนี้แล้วก็เสียบแขนเข้าไปนะนี่ปล่อยแสงนะแล้วก็มี part อันนี้แบบปล่อยลำแสงแบบยังไงอะแบบ ปล่อยลำแสงสีฟ้าไปโจมตีอะไรมานี่ใช่ไหมผม แล้วก็มีมือแบนะผม มือกำนะแล้วก็มือทำท่าอะไรไม่รู้อะ ก็จะกระจายไปบ้างนะผมนะ แล้วก็มือมันไปกลุ่มอันนี้2อันนะผมนะ มือมันก็กระจายกันไปนะ อันนี้เป็นมือมันก็จะมี แกะออกมาให้ดีกว่า เห็นไม่ชัดนะ ไปอยู่ซ้อนกันได้ไงก็ไม่รู้ผมนี่ มีมือแบบเยี่ยมนะผมนะ แบบเยี่ยมนะมือแบบเยี่ยม2อันนะนี่ แล้วก็จะเป็นมือแบบจับมืออะไรประมาณนี้หรือเปล่าไม่รู้นะผมนะ ตัวนี้เป็นงานแท้และลิขสิทธิ์แท้นะผมนะ นี่ผม จะขอข้อมูลผิดพลาดอะไรขออภัยอย่างยิ่งนะผมนะ part นี้พับแสงก็จะเป็น part ใสนะผม แบบใสๆสวยๆเลยนะผมนะ มีรูไว้เสียบนะผมเป็นฐานนะ มีฐานเสียบรูนะผม ฐานทั้งมันนะผมนี่ฐานยาวตั้งเสียบ ค้างไว้อย่างนี้ทำท่าไปแสงนะผม ส่วน part อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะผม มือคู่หนึ่งไปอยู่อันนี้อันหนึ่งนะผมเห็นไหม ปกติมันจะต้องไปอยู่ในนู่นนะผมที่เลี้ยงเนาะ ผมมาใส่ไว้นี่ แต่ก็ไม่ได้ถอดนะผมจะหยิบผมก็หยิบมาเลยหยิบก็หยิบมาเลยตอนแรกผมจะไม่ได้รีวิวแล้ว ผมก็เลยหยิบจู่ๆผมก็หยิบมาเลยนะประมาณนั้นนะ มือโดนกล้องขออภัยนะประมาณนี้นะผม ด้านนี้ว่ะ ด้านนี้ด้านนู้นก็มั่วตัวผม ก็ประมาณนี้ แล้วก็สิ่งที่เขาแถมมาก็จะเป็นนี่ ไอ้ถ่านมานะผมเนาะถ่าน มีถ่านมาให้ด้วย นะผม ถ่านมาเปลี่ยนนะแต่ผมเปลี่ยนไปแล้วนะผมนะ เปลี่ยนไปแล้ว แผ่นกระดุมนะนี่ เบอร์แล้วขออภัยนะเนี่ย แล้วก็มีคู่มือนะผม คู่มือ3 นาทีไม่ได้อะไรเลยครับผมมีคู่มือวิธีการเปลี่ยนถ่านเปลี่ยนไรนะผมเนี่ย เป็นคู่มือนะ เปลี่ยนง่ายๆนะสำหรับไม่ง่ายเลยผมไม่เป็นผมยังทำเป็นผมยังทำเป็นอ่ะขนาดผมไม่เป็นนะ ดูตัวอย่างแป๊บเดียวทำเป็นแล้วผม ไปแล้วก็มาดูตัวโมเดลกันนะผม ร้อนจังเลยร้อนโคตรบรรยากาศโคตรร้อนอ่ะ40 องศาได้นะ ดูโมเดลนะ นี่มีสีถลอกนะผมเล่นมาสักนานสักพักแล้วนะผม แล้วก็จับบ่อยๆบ่อยๆนะแทบทุกวันเลยนะ เนี่ย สวยมากบอกของจริงไม่เท่ากล้องนะผมนะ ของจริงไม่เท่าในกล้องนะของจริงสวยกว่านะในมือผมอะผมสวยกว่านะผม ของจริงไม่เท่าในกล้องนะ ของจริงสวยกว่านะ คือแบบสวยมากอะ เหมือนเลยนะ เป็นงานจุดขยับนะ เดี๋ยวรอ detail กันก่อนนะ คลิปนี้ยาวแน่ผมพูดเยอะด้วย ร้อนมากร้อนร้อนจัดเลย มันจะฆ่าผมอยู่แล้วอากาศอะ หน้า สวย สวยแท้ ราคาที่ผมได้นะผมจะบอกตรงนี้แล้วราคาประมาณผมได้มาจากแอปส้มนะผมนะสั่งไปนะ pre-order หรืออะไรสักอย่างนะผมนะ ได้ของไม่รู้กี่วันนะจำไม่ได้จริงๆนะก็คือประมาณ700กว่าบาทนะประมาณ700กว่าบาทนะ726มั้งอะไรสักอย่างนะผมนะจำไม่ได้นะผมนะ ประมาณ700กว่าๆนะประมาณ700กว่าๆนะผมนะ สวย จุดลูกเล่นของมันมีไฟนะผมนะ แล้วก็มีไอ้นี่มาให้ด้วย ที่แปลงร่างนะเสียบฐานนี่ฐานของมันนะ ฐานผมประกอบเรียบร้อยแล้วผมนะ อีตัวนี้ไม่เกี่ยวนะอีตัวนี้ไม่เกี่ยวนะผมนะอันนี้เป็นโมเดลสั่งมาเฉยนะ ตัวเล็กมาดูจุดขยับกันนะผม ขยับมาเริ่มจากหัวเลยผมหมุนรอบๆนะผม หมุนได้รอบเลยผมนี่ ดูให้ชัดนะ หมุนได้รอบนะนี่ ขึ้นแทบไม่ได้เลยติดนะ ขึ้นได้แค่นี้ลงก็ได้แค่นี้ขึ้นลง ขึ้นได้แค่นี้ลงได้แค่นี้ ระบบหัวเป็นหัวในไฟนะผมอุณหภูมิร้อนเกินไปโทรศัพท์ผมจะตัดนะผม แล้วก็คอนะผมคอก็หมุนได้นะผมหมุนได้ปะ คอหมุนไม่ได้หมุนได้นิดเดียวเองนะ เห็นไหมครับ ได้นิดเดียวนะโอเค แล้วก็แขนนะ แขนหมุนได้รอบนะผม ทั้งสองข้างนะนี่ แล้วก็ศอกงอได้อย่างนี้ชิดเลยผม ไปสองจังหวะนะชิดเลยผมนี่ เห็นไหมฮะ นี่ กางแขนนะ กางแขนต้องกางดีๆนะวัสดุเป็นยางผสมพลาสติกนะนี่ เป็นงานจาก ZD Toys นะใช่ค่าย ZD Toys นะจำได้แล้วผม ไอ้ค่ายไอรอนแมนที่ผมรีวิวไปนะผมนะ ที่ผมเคยรีวิวไว้ได้มีไฟนะนี่ กางแขนได้ประมาณนี้นะ ถ้าจัดดีๆอาจจะกางได้เยอะกว่านี้นะ แล้วก็มีตรงนี้เป็นบิดๆนะบิดแขนได้ด้วย ก็ต่อดีมากอ่ะ แล้วก็มือนี่ก็หมุนได้นะแต่ขึ้นลงไม่ค่อยได้หรอกครับผมมันเป็นแบบถอดมือเปลี่ยนนะเป็นบอลจอยนะ ช่วงเอวนะช่วงเอวบิดอะไรแทบไม่ได้เลยผมนะ บิดจะก้มเงยได้ประมาณนะก้มเงยได้ประมาณนะ เบื้องหลังอะ ก้ม ได้แค่นี้ ได้แค่นี้ครับผม ให้ดูชัดไปเลยนะ หมุนเอวอะไรไม่ได้นะผม ขานะผมเตะไปข้างหน้าได้ประมาณนี้นะ งอเตะไปข้างหลังนะ งอเข่านะ สองจังหวะครับผม ก็ต่อดีมากอะชอบมากสวยคุ้มราคาราคาไม่ถึงพันนะ สุดยอดมากครับผม เท้าผมขึ้นนะ ขึ้นลงได้แค่นี้ เท่าที่เห็นนี่นะผม นิดหน่อย แล้วก็หมุนเท้าได้นะนี่ แล้วก็ตายเท้าโทษทีนะครับผมพอดีโทรศัพท์ผมร้อนแล้วตัดไปนะผมอันนี้คือรีวิวตอนเช้าอีกวันของอีกวันนะผมนะเมื่อวานรีวิวตอนเย็นนะผมนะ คือแบบข้ามเวลามาเยอะเลยผมดูนะครับแล้วนะผมนะ ต่อไปก็ มาดูครับมันทำอะไรได้บ้างครับนี่ครับลูกเล่นไฟนะผมนะ อันนี้จะเป็นแม่เหล็กนะผมนะแม่เหล็กมีเหล็กดูดอยู่ข้างในนะผมนะ ลูกเล่นของมันที่ดีที่สุดแล้วนะผมนะ จุดขายเลยผม แต่ไปเดี๋ยวที่ตาก่อนใกล้ๆนะ แล้วก็แต่ที่อกเป็นไงครับ ป่ะ มีไฟที่ตานะผม ตาจริงๆไม่ได้มองผ่านกล้องมันจะเป็นสีเหลืองๆนะผมนะไม่ได้สีขาวเหมือนในกล้องนะผมนะเอาสีเหลืองๆหน่อยๆนะผมนะ เหลืองแต่ก็ไม่เชิงว่าเหลืองไปเลยนะผมนะ เหลืองๆขาวๆปนนะผมนะ มองในกล้องมันจะได้สวยนะผม พอกดอีกครั้งหนึ่งก็แตะอีกครั้งที่นี่นะผมนะ ปุ๊บมันก็จะเปลี่ยนสีเป็นไฟกระพริบนะผมนะ โคตรเท่ผมนะ ทำนี้ได้นะผมนะโคตรเท่เลยสวยด้วย นะครับ ราคา700กว่าบาทนะ ทำได้ขนาดนี้กดแตะอีกทีนึงก็เป็นการ ประดับไฟนะผมนะ นี่จะแตะดับ แต่อันนี้นี่ มันมีเหมือนออโต้แบบปิดอัตโนมัตินะผมนะถ้าเราเปิดทิ้งไว้เนี่ย แต่เราเปิดทิ้งไว้สมมติว่าถ้าเราลืมปิดนะมันก็จะปิดของมันเองนะผมเนาะ อยู่ได้ไม่ถึง1นาทีนะผมไม่น่าไม่ประมาณ1นาทีน่าจะได้นะน่าจะได้นะผมเดี๋ยวมันจะดับไปของมันไปเองนะผมเนาะผู้ติดอ่างขออภัยนะผมผิดพลาดประการใดขออภัยนะผมเนาะ สวยนะผม มีไฟด้วย สวยมากๆอ่ะ เดี๋ยวมันจะดับของมันไปเองนะผม ฐานก็จะเป็นแบบนี้นะผมเห็นไหม นี่เป็นแบบฐานถอดเสียบอย่างนี้ นี่จะเป็นเหมือนสปริงยืดนะเนี่ย นี่ให้มาเป็นสปริงยืดของมันเอง เห็นไหมฮะ เสียบเข้าไปนะ ปึ๊บนี่ ตั้งอยู่เลยฐานเอาอยู่เลยผม ตรงรูดูตรงนี้ก็จะเป็นที่ติดป้ายนะผมนะนี่ ติดป้ายของทีก้านะนี่เสียบเข้าไปเลยปุ๊บนี่จะเป็นอย่างนี้นะแต่ตัวโมเดลก็จะยืนอย่างนี้นะผมนะ นี่ ทางฐานทางที่แปลงร่าง สวยนะฐานก็สวยนะผม ได้มานี่ปื้มเลย แต่เนี้ยร้อนมากครับผม สวยมากครับผม ที่ข้างหลัง สวยสวยสวย สุดตัวชอบปะ เดี๋ยวรอไดน่านะผมนะอยากได้ไดน่านะเอามาคู่กับทีก้านะผมนะ รอไดน่าออกไม่รู้จะออกหรือเปล่านะผมตัวธรรมดานะผม ถ้าเกิดไดน่าออกจะดีใจมากครับผมนะเอามาคู่กับทีก้านะนี่ ครับผม อันนี้ก็มีประมาณนี้ผมนะ ไม่มีอะไรมากครับผม โมเดลตัวเล็กคู่ยิงคู่กันนะผม ทำท่าปล่อยทำแสง ทำให้ตายทำแสงไง <laughs> ทำนะผม เริ่มมาแล้วหลุดเลยผมอันนี้มันเป็นแบบเสียบเปลี่ยนมือนะผมเปลี่ยนมือเป็น part เสริมนะผม เดี๋ยวผมถ่ายรูปประกอบให้ทีหลังนะผม <laughs> ก็จะประมาณนี้นะผม นะครับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงนี้ครับสวัสดีครับผมบ๊ายบายเนาะ ว่าสวยครับผม เป็นของเล่นอีกอันนึงที่คุ้มค่าผมสำหรับผมนะผมนะ วันนี้ขอกลับลาไปก่อนครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย